ที่สองนะครับผม หมายบ่อทรายครับ เรียบร้อย
เอ้ย โอ้โห เจอของใหญ่แล้ว
เถื่อ ปีกายนี่ น้ำมันไหลเนาะ โอ้ เบิดไปจักขวดแล้วครับนี่ สาม สี่ สี่ขวด
สามขวด
นี่ยังอีกขวดหนึ่ง มาแล้วครับ เนี่ยครับผม อุ้ย เสียงหลอก เข้า 40 หางแล้วล่ะติ รับให้มันลูบไปครับ เดี๋ยวครับ เรียบร้อยครับ นี่